ยินดีด้วยกับทีมสีแดงครับ คุณชนะไปด้วยคะแนน แปดต่อ เจ็ด ครับ
ส่วนทีมที่แพ้บทลงโทษของพวกคุณก็คือ พวกคุณจะต้องทำ Amuse-Bouche หรือของว่างหนึ่งคำ เสิร์ฟ หนึ่งร้อย คน ของลูกค้าที่ Hell's Kitchen Restaurant เราจะมีโปรตีนให้เลือก สาม อย่าง นั่นคือหอยเชลล์กุ้ง และแซลมอน โดยมีน้ำผลไม้หลากรสช่ำๆพร้อมโยเกิร์ตจากฝรั่งเศสเป็นองค์ประกอบในจาน คุณจะต้องทำให้ครบร้อยคนนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยคนโอ้โหเยอะนะ
ไปทำบ้างจะได้รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยยังไง
เชิญทีมสีแดงเปลี่ยนชุดพร้อมไปเหินเวหากันเลยครับ
สีน้ำเงินสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลดปล่อยความเครียด
บ้างนะ
ดีใจด้วยจ้า
เตะตะกร้อก็เหนื่อยแล้วมาเจอบทลงโทษอีก
เอ่อสีเขียวพี่เก่งจะทำ cucumber dill แล้วก็มิ้นท์
โอเค
อันนี้เสิร์ฟคู่กับโปรตีนตัวไหน
scallop ก็ได้
อ่ะโอเค
คุยเมนูกันในการแบ่งว่าใครทำ part ของอะไร
งั้นเราผมทำซอสนี่ซอสแดงทำสามอย่างสามซอสสามสไตล์สามรสชาติ
เป็นอะไรกันหมดไฟหมดพลังหรือยังไง
เตะตะกร้อเหนื่อยครับ
เชฟมารวย เชฟเก่งเชฟบิวเขาสามคะแนนเบียร์เขาอย่างน้อยเขาก็มีหนึ่งคะแนนคุณนี่ศูนย์คะแนน
เจ็บจี๊ด
เร่งมือเลยครับเชฟเบียร์
ได้ครับได้ครับโอ้โหสามสิบนาทีทำสามอย่างแต่คิดว่าทันครับผม
ทีมสีน้ำเงินเสร็จไหมครับ
เสร็จครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ผมชิมทุกอย่างแล้วส่วนประกอบส่วนผสมต่างๆเนี่ยทำไมมันลงตัวกันอย่างนี้
ไม่ว่าจะสี่ต่อสามหรือชายกับผู้หญิงศักดิ์ศรีมันค้ำคอเราต้องชนะให้ได้ครับ
ใช่ครับ
Haley Konya, H Group.